สวัสดีครับกลับพบกับเซลล์มินชอออโต้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถมินิแวน 7 ที่นั่งนะครับผมนะ กับ Toyota SIENTA 1.5V ตัวท็อปสุดเลยได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลย สีดำด้วย สวยมากๆ คันนี้นะเลขไมล์ที่ 106,000 โล เท่านั้นนะครับผมนะก็รับชมรายละเอียดตัวรถนะ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมาที่รายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะพี่ด้านหน้าเลย เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะสวยๆแบบนี้เลยพร้อมกับไฟ daytime มีให้นะครับผมนะเต็มโคมแบบนี้นะ แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมนะจากโรงงานแบบ LED ด้วยนะได้หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นี่หน้าสวยแบบนี้เลย นะนี่หน้าตรงไปไงสวยมากๆเลยนะต้องบอกงี้ว่าสวยมากๆเลยนะคันนี้นะ นี่แล้วดูด้านข้างนะครับผมนะด้านล้อแม็กอลลอย สีเทาดำ ปั่นหน้าเงาลายให้สวยแบบนี้เลยนะพี่นะรักกระดอกยางหนาๆแน่นๆของยาง Bridgestone ด้วยนะออกไปพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะขับใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะ แล้วมาดูที่ซุ้มล้อนะพี่ ดูซุ้มล้อนะโอ้โหเป็นไง สะอาดใหม่มากๆเลยนะพี่นะดูหน่อยสนงสนิมไม่มีกินเลยนะ ใครได้คันนี้ไปนะรับรองว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยนะใช้งานยาวๆกันไปเลยนะครับผมนะมาต่อที่กระจก มองข้างนะกระจกมองข้างนะครับผมนะเป็นปรับพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะนี่นะแล้วดูสวยมากๆดูด้านข้างไกลๆเลย นะพี่เป็นไง สวยไหมสวยมากๆเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวมาดูที่ นะห้องโดยสารด้าน ข้างซ้ายกันบ้างนะครับผมนะข้างหน้าเลยมาเริ่มเลย นะนี่เป็นเบาะหนังนะครับผมนะทั้ง3แถวแบบนี้เลยนะแล้วก็ นี่รีโมทนะคะ นี่เป็น center lock นะครับผมนะปลดล็อกนะครับผมนะแล้วก็สามารถนะครับผมนะเปิดประตูได้จากรีโมทด้วยทั้งซ้ายและขวาเลยเพราะว่าอันนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว เบาะหนังนะครับผมนะจะเป็นสี ดำนะครับผมนะเย็บกับด้ายสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่สวยมากๆนะคุมโทนด้วยกับสีดำนะครับผมนะตรงคอนโซล หน้านะจะเป็นสีดำนะมีที่วางแก้วแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่เป็นไงแอร์เย็นฉ่ำเลยนะมีแอร์บงแอร์แบ็คให้ครบเลยนะคันนี้นะ แล้วมาต่อที่ตรงประตูพี่ ตรงประตูนะครับผมนะเห็นไหมว่าตรงคอนโซลประตูนะครับไม่มีรอยซีดเลยหรือรอยแตกรายงานหรือขาวๆให้เห็นเลยนะ แล้วประตูเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะเพราะร้านเรา รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะครับผมนะไม่มีงานชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างกันเลยนะครับ แล้วพี่ดูเพจ ปี 2019 ตรงรุ่นเลยนี่เพจ ไม่ยับเลยนะเพจเรียบๆแบบนี้เลยนี่ปี 2019 ตรงรุ่นเลย นะแล้วดูพวกโครงสร้างนะผมให้ดูเม็ด พวกเม็ดอาร์คนะครับผมนะหรือว่ากระดูกงู นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเรียงแถวแบบนี้ให้เลยนะพี่นะเม็ดอาร์คเรียงแถวแบบนี้ให้เลยนะรถสวยมากๆนะต้องบอกงี้ว่ารถสวยมากๆนะพี่นะคันนี้นะ เดี๋ยวมาตอนที่ ประตูสไลด์ไฟฟ้ากันนี่ประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะพี่นะขึ้นลงสะดวกนะพี่นะขึ้นลงสะดวกเลยนะถ้าใครแบบว่าคุณแม่นะไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคันนี้ตอบโจทย์เลยได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะตอบโจทย์ยังไงนะขึ้นลงสะดวกหรือพาคุณพ่อคุณแม่นะไปโรงพยาบาลนะพี่นะ ขึ้นลงสะดวกนะขึ้นลงสะดวกมากๆเลยนี่พี่ดูน็อตเดิมๆนะครับผมนะไม่มีขยับเลยนะ นี่นะในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับผมนะเห็นไหมว่าดูน็อตนี่ นี่เป็นไง เดิมๆทุกจุดเลยนะ นี่ให้ดูด้านในนี้เลยนะพี่นะ แล้วก็ดูเบาะหนังนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่นะตะเข็บไม่มีปี นะตะเข็บไม่มีปีเลยนะคันนี้นะแล้วยังได้เป็นตัวของพยางมาให้แล้วก็เป็นพรมมาให้นะของ Toyota นี่นะของ Toyota เลยแล้วก็มีหัวชาร์จแบตตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ที่วางแก้ว นะแล้วก็ที่บอกว่าพาเหมาะพาลูกไปเรียนนะครับผมนะนี่เปิดการ์ตูนให้ลูกดูได้นะระหว่างไปโรงเรียนนะครับผมนะแค่ ลูกงอแงนะครับผมนะเห็นไหม จอกลางมีให้แบบนี้เลยแล้วแอร์แยก2ตู้นะครับผมนะปรับความเย็นได้อย่างนี้เลย นี่ นะครับผมเย็นมาก นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับพี่นะ แล้วก็มาชมในส่วนของพวกโครงสร้างตรงนี้กันบ้างพี่นี่เห็นไหม พวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เห็นไหม อยู่ครบเลยนะพี่นะอยู่ครบเลยรถสวยมากๆนะครับผมนะโครงสร้างดีๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้มีให้เลยนี่เป็นไงประตูสไลด์ไฟฟ้าเป็นไงไม่เอื่อยด้วยนะ นี่ปิดสนิทแนบชิดเลยนะ ดูโครงสร้างโดยรวมด้านซ้ายกันบ้างพี่เห็นไหมว่า ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลยนะเห็นไหม ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลยเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยนะดูล้อมงล้อแม็ก นะไม่มีรอยขูดฟุตบาทให้เห็นเลยนะครับผมนะแล้วคันนี้ยังได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังด้วยนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังด้วยแล้วพี่ดูซุ้มล้อด้านใน ใสๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ซุ้มล้อใสๆแบบนี้เลยนะสวยมากๆพี่นะในฝาถังอยู่ด้านซ้าย มาต่อที่ด้านหลังกันบ้าง นะพี่มาต่อที่ด้านหลังกันบ้างดู เห็นไหมไฟท้ายยังสวยเลยนะแล้วเป็นแบบ LED ด้วยนะ เป็นแบบ LED ด้วยนะพี่นะนี่ นะมันแบบ LED แบบนี้เลยนะสวยมากๆเลยนะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังมีให้ใช้งานได้ปกติเลยแล้วตรงนี้เป็นที่ ฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะเสาอากาศเป็นแบบนี้นะ แล้วนี่ดูเสือเราในตัว V นะตัวท็อป นะตัวท็อปสุดเลยนะโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลย นี่แล้วก็มองหลังนะครับผมนะ built-in จากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะพี่ นะเฟี้ยวฟ้าวมากนะเฟี้ยวฟ้าวมากเลยในส่วนของด้านหลังที่เก็บสัมภาระ เป็นไงพี่ดูนะกว้างขวางมากนะครับผมนะหากว่าเราขนสัมภาระเยอะนะครับผมนะเบาะแถวที่3สามารถเอาเก็บไว้ใต้เบาะแถวที่2ได้แบบนี้เลยนะเก็บง่ายๆนะหรือว่าจะแค่พับ แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าถ้าผู้โดยสารเยอะนะครับผมนะเราดึงจุกนี้ปึ๊บ แล้วนี่ขึ้นมาตั้งแบบนี้นะ สามารถเพิ่มผู้โดยสารไปได้นะเบาะฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมนะ นี่แล้วดูเบาะนะไม่มีรอยฉีกขาดนะทั้งสามแถวเลยเห็นไหม สวยมากๆนะสวยมากๆนะมีที่วางแก้วให้ครบเลยนะพี่ นะมีที่วางแก้วให้ครบเลย นะแล้วก็มาจอดในส่วนโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง พี่เห็นไหมนี่น็อตเห็นไหม ไม่มีขยับเลยนะน็อตไม่มีขยับเลยนะน็อตเดิมๆแบบนี้เลย นะน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะสวยงาม นะผมลงผมหลังนี่ไง ไม่ยุ่ยไม่ขาดเลยนะผมลงประตูหลังนะไม่ยุ่ยไม่ขาดเลย นะใครหารถอยู่นะรถมินิแวนเจ็ดที่นั่งเล็กๆนะนี่เลยมีให้แบบนี้เลย นะแล้วดูโครงสร้างด้านขวาโดยรวมกันบ้าง นี่ไง เฟี้ยวมากนะ เฟี้ยวมากเลยนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะแล้วก็ดูล้อมงล้อแม็กนะระหว่างขวากันบ้างดู เป็นไงใหม่ๆแบบนี้เลยนะถ้าดูซุ้มล้อนะครับผมนะสะอาดตามากๆนะครับ นะไม่มีสนงสนิมไม่เห็นเลยนะพี่นะไม่มีสนงสนิมไม่เห็นเลย นะแม้แต่ท่อยังใสๆเลยแล้วนี่ประตูสไลด์ ไฟฟ้าฝั่งขวากันบ้าง เป็นไง โอ้โหไงอย่างเท่ต้องบอกงี้ว่าอย่างเท่ นะแล้วดูนี่ นะดูเบาะนะครับผมนะไม่มี เสียทรงนะครับผมนะตะเข็บไม่มีปีเลยนะแล้วดูเม็ดองเม็ดอาร์ให้ดูเม็ดอาร์นะนี่เป็นไง เป็นไงพี่เฟี้ยวปะอันนี้ ตอบโจทย์บอกเลยครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางจริงนะคันนี้นะ จะพาลูกไปเรียนก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลก็ได้หรือว่าใช้ขับทำงานในชีวิตประจำวันก็ได้หรือว่า ถ้าจะเอาไป ออกต่างจังหวัดไปเที่ยวคันนี้ก็ตอบโจทย์นะแล้วคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านในกัน ด้านในนะครับผมนะเห็นไหมว่าตรงนี้ นะกระจกไฟฟ้า4บานนะฝั่งคนขับ เป็นแบบออโต้นะครับผมนะแล้วก็นี่ กระจกปรับพับไฟฟ้านะพี่นะ นี่เป็นไงดูโครเมียมหล่อๆเลยนะปุ่ม engine start มีให้นะครับผมนะ แรงได้หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนี่เลขไมล์เป็นแค่ 106,000 โลเท่านั้นนะพี่ นะแล้วก็นี่พวงมาลัย multi ซ้ายขวานะ พวงมาลัย multi ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับผมนะพวงมาลัยดูทรงสวยๆเลย นี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ นะแล้วก็นี่หน้าจอนะครับโตต้าแท้นะครับผมนะคันนี้นะ หน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังมาให้ครบเลยนี่เดี๋ยวดูกล้องมองหลัง กล้องถอยหลัง เป็นไงอย่างชัดต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างชัดเลยนะพี่ นะแล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะ ปรับพัดลมปรับอะไรได้หมดนะครับผมนะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได นะแล้วตัววิทยุก็จะมีรีโมทมาให้แบบนี้นะ ตัววิทยุยังมีรีโมทมาให้แบบนี้ด้วยเลยครบนะคันนี้ครบ ครบนะพี่นะคันนี้ถือว่าครบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูในฝั่งของ ตัวห้องเครื่องกันบ้างนะพี่นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่า จะ เนียนขนาดไหนนะว่าจะเนียนขนาดไหนผมขออนุญาตเปิดฝาโปร่งสักครู่นะพี่เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนะเห็นไหมว่าดูตัวเครื่องนะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่ นะแห้งกริบเลยนะต้องบอกงี้ว่าแห้งกริบเลยนะ นี่นะผมให้ดูนะครับผมนะ นี่เลยไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมไม่เห็นเลยนะนี่เครื่องสตาร์ทติดอยู่นะครับเครื่องเดินเนียนๆเลยนะ เครื่องเดินเนียนๆเลยนะครับแบตเปิดยังใหม่อยู่เลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะพี่นะนี่เห็นไหมน็อตไม่มีขยับเลย นะดูนะน็อตกลับซ้ายนะครับผมนะแม้กระทั่งตัวฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะพี่ ฝาโปรงไม่เคยแกะเลยนะดูพวกน็อตด้านในนะพี่ นี่นะ เดิมๆแบบนี้นะครับผมนะแล้วดูชุดด้านหน้ากันบ้าง นะเดี๋ยวมาดูชุดด้านหน้ากันบ้าง นี่เห็นไหมว่า เดิมจริงเดิมจังนะคันนี้นะ นี่ดูนะ ว่าเคยแกะไหมนะครับผมนะรถไม่เคยแกะนะครับผมนะแล้วระบบการทำงานของนี่ตัวนี้ดีมากเลยนะดู นี่ดูนะดูขวาขวามั่งนะครับผมนะดู นะรถไม่เคยแกะเลยคันนี้นะโครงสร้างเดิมๆนะครับผมนะดู นี่ดูน็อต นะน็อตฝาโปร่งนะฝาโปร่งไม่เคยแกะเลยมีแผ่น กันความร้อนให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดฝาโปร่งสักครู่นะพี่นะ Toyota Sienta นะ 1.5V นะเป็นรถมินิแวน7ที่นั่งขนาดเล็กนะครับผมนะเหมาะกับใช้ในกรุงเทพหรือออกต่างจังหวัดก็ได้หรือพาคุณลูกไปเรียนพาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลนะรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางจริงนะครับผมนะใครสนใจกับ Toyota SIENTA 1.5V ปี 2019 คันนี้ ผมให้ราคาดีๆไปเลยพี่ 489,000 บาท หรือผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยนะพี่นะ หากสนใจนะพี่นะโทรเบอร์ 0863475341 ผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ